อ่าก็ดี
ขา เจ็บกว่าหน้าอีกอะ
อืม เจ็บสิ เจ็บตรงขาใช่ไหมล่ะทั้งตัวไม่เจ็บทั้งหน้าไม่เจ็บ
เป็นมึงไหม
<laughs> เป็นหนูเจ็บท้อง
เออเจ็บเห็นไหมที่เขาบอกไว้เนี่ย
อืม อืม
มันช้ำๆน่ะ
เออมันจะช้ำๆแต่มันไม่มีรอยใช่ไหม
จริงๆตอนนี้ มีรอยช้ำที่ขาเลยจ้ะ
อืม ใช่ไหม
นี่กูคิดถึงแม่ด้วยเนี่ยแม่พี่กูอยู่ไหนนี่
<laughs> ใช่พี่มี
ได้คุยกับแม่กูไหมเนี่ย
ไม่ได้คุยเลย เมื่อวันไหนหน้าหนูหนูไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วก็เขาแต่งหน้าอยู่แม่แต่งหน้าอยู่ก็เลยหนูก็เลยจะแปลให้ทีเนี้ย โหไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาโปแลนด์เขาคุยกันอะคนอื่นอะ ก็เลย
ใช่เหรอ
ใช่ก็เลยอืมแค่อังกฤษก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
แล้วก็ฝันด้วยมึงมาร้องเพลงกูฟัง
ฝันเหรอ
เออมาร้องเพลงกูฟังสนุกใหญ่เลย
จริงเหรอคิดถึงเหรอ
มาใส่มึงเดินมึงก็เต้นเต้นเต้นหน้ามึงก็ยี้
<laughs>
แล้วออกมา ไม้เลยเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยจริงแป๊บเดียวกูตื่นขึ้นมากูอ้าวเสร็จแล้วเหรอคะทำไมกูไม่เจ็บเลยเลยกูกูรู้สึกว่าแบบว่านี่กูศัลยกรรมเสร็จแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมึง
เวอร์
ไปเยอะมากเลยตอนแรกกูกลัว feel แบบ มึงอันนี้พูดเรื่องจริงนะเนี่ย
อืม <laughs> เอาแล้วพักที่ไหน
จริงจริง
แถวไหน อืม
กูเลยห้าดาวจ้ะ
อืมอ๋ออยู่โซลก็ก็ไปเดินเลยจ้าไปเดินเลยจ้าไปเดินเลย ไปเดินไปหาเดินนั่นนู่นนี่ มันแบบว่าอืม ถ้าถ้าเดินแล้วมันจะแบบเหมือนว่ามันจะแบบ มันจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ อ่าหน้ามันจะยุบเร็วเออ
เออ เกาหลีบอกว่าร้อนมากเลยพี่ป้องมาก็เอาเลยก็ได้บอกว่า
เอาเหรอโอเค
เออ
หนาวเหรอ
อยากหนาวเลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
หนาวดิ เขาบอกว่าร้อนเขาร้อนเขาโอ้โห
อืม
ไม่คนเกาหลีเลย แล้วทีนี้กูก็ต้องไปแล้วว่าไหวเนี่ย
อืม งั้นพ่อพ่อหายใกล้หายยังล่ะจะจะฝากซื้อของ
แล้วเหรอ
ใช่หายยัง <laughs> เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเหรอโอเคโอเค เออยัง
แม่กูเลยแม่กูถามมาหากูคำแรกกูถามกูนะ
อ๋อ อ๋องั้นพูดเล่นพูดเล่นก็ได้ งั้นถ้า
หลังจาก
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรอ่ะเกาหลีเกาหลีอือ เอากีตาร์มาฝากได้ไงเกาหลีเกาหลียี่ห้ออะไร ไม่เห็นมีเลย
ยี่ห้อยี่ห้อเกาหลี
<laughs> อยาก
ดีดกีตาร์ใช่
อืมเอากินกินอะไรอ่ะ
หนูเอาเล็บเจลออกแล้วก็ดีดกีตาร์ กินอะไรกิน ขนมกินป๊อกกี้อะไรอย่างเงี้ย
เออกินเยอะๆมันไม่อร่อยหรอกแต่หนูชอบนะ น้ำฟักทองอะ น้ำน้ำฟักอืมไม่อร่อยแต่ว่าชอบเฉยก็รู้นะว่าไม่อร่อยแต่ชอบอะ
มันเป็นยังไงวะไม่อร่อยแล้วชอบมันเป็นยังไง
มันไม่อร่อยอะมันแบบ ออกเปรี้ยวๆอะยังไงไม่รู้อะเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวไม่อร่อยอะ
แต่อร่อยเอ้ยแต่แต่ชอบ
อืมแต่ชอบ
สีเหลืองๆเหมือนกันไง
อืม
สีเหลืองๆ
ไม่
ไอ้ไอ้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
อืมมันก็ต้องงดนะพ่อก็ต้องงดเหมือนกันนะ งดได้ไหมก็ต้องทำใจนะ อีกนานเลยกว่าจะหายดี สู้ๆ <laughs> โสมไม่นะชูตี้ไม่เอาโสมนะพ่อมีคนเม้นว่าให้ชูตี้เอาโสมไม่เอานะไม่เอาโสมไม่เอาโสมไม่เอาโสม
เออ
พ่อชูตี้แค่พูดเล่นชูตี้ไม่น่าเลย รู้อย่างนี้ไม่เอาโสมไปให้ดีกว่า
อยากไปเดินบ้านอาจารย์วินแค่นั้นแหละเดี๋ยวรอตาม
เดินเดินไปใกล้ๆก็ได้เดินลองเดินไปใกล้ๆก่อนก็ได้ เดินแบบเดินเดินแค่ลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยดูอาการว่าไหวหรือเปล่าแล้วก็ ค่อยแบบเราค่อยขยับเลเวลไง ลองเดินก่อนมันแบบเลือดจะได้ไหลเวียน <gasps> I love TikTok โอเค <laughs> bye bye นะพักผ่อนนะจุ๊บจุ๊บคิดถึงนะ คิดถึงนะหวังด้วยจุ๊บจุ๊บ หวังผลประโยชน์ด้วย เป็นไงล่ะ จิ้มจ่ายจบเลยค่ะทุกคน